วันนี้เราจะมากิน มันบดรสชีสที่เพิ่งไปเห็นมา เราจะมาลองรีวิวให้ดูกันว่ารสชาติยังไง เริ่มแรก วิธีทำให้ต้มน้ำ โอเค มาไปต้มน้ำกัน มีกว่าน้ำร้อน <laughs> รอตอนมันเดือดเลย ไปกันเลย ไประหว่างเรารอ เราจะมาแกะดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง ข้างในมันจะ มีส้อม ก็ นี่ไง พระเอกเรา เนี่ยจะเป็นแบบนี้ มีกลิ่น อุ้ยกลิ่นชีสชัดเจนมาก นี่ มา เรามาใส่กับมันกันเลย หมดแล้ว มา เราดูข้างในกัน นี่ ข้างใน มันเป็นแบบนี้ นี่ เหมือนโจ๊กเลยอ่ะ เสร็จแล้ว ในการวิธีทำ เราต้องใส่น้ำร้อน ใส่น้ำร้อนเข้าไป มีขีดจำกัดอยู่ เราใส่ตามขีดของมัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแฉะ เดี๋ยวอดกิน ตัดภาพไปตอนมันเสร็จเลย 2 นาที ตอนนี้มันได้แล้ว ครบ 2 นาทีแล้ว เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง อุ้ย อุ้ย Amazing Amazing Thailand มันเป็นแบบ คือมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ อุ๊ย เราเขาเอาส้อมมาให้เราทำไม <laughs> มันฟูขึ้นมาปะ นี่ เฮ้ยควันขึ้นอุดๆเลย มาเราจะมาลองชิมกัน รสชาติมันยังไงยังไงอะ เอาจริงๆรสชาติ อ๋อ มัน เดี๋ยวรอแป๊บนึง <laughs> มันก็ดูดีกว่าตอนแรก เฮ้ย เดี๋ยวขอชิมคำนึง เฮ้ย แต่ฟิลมันแบบ รสชาติแบบ ก็อร่อยนะ แต่ก็แอบแปลก เราไปเอาช้อนมาละ แล้วนี่ มา รู้สึกมันไม่ค่อยมีรสชีส ใช่ รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีรสชีสเลย หรือเราทำผิดขั้นตอน เอาจริง แต่ ก็อร่อย มันถือว่าอร่อยไหม อร่อย เดี๋ยวเรียกผู้เชี่ยวชาญมาลองชิม ตอนนี้พรีเซนเตอร์เรามาแล้ว เราจะให้น้องเขาลองชิม มันบด <laughs> รสชาติเป็นไง อร่อยเหรอ หรือเราเป็นคนชอบกินรสจัด มันรู้สึกยังไง เค็มปีอาปูโตให้กี่คะแนน เต็ม10ให้เท่าไหร่10เลยเหรอ แต่สำหรับพี่ละให้5เพราะ มันไม่ค่อยอร่อย มันเป็นมันบดที่ไม่มีรสชีสแถมมีกลิ่นพวกใบผักชีแบบ เยอะกว่าใครๆอีกอะ สำหรับน้องฟ้าแล้วก็ ไม่ชอบกินผักชีแล้ว
อยากกินให้หมด
ให้กินเลยกินเลยไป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 
โอ้
เยี่ยม